สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนคลิปนี้นะคะคุณครูแต้วมีกิจกรรมให้เด็กๆทำด้วยนะคะจะเป็นกิจกรรมที่อยู่ในวิชาภาษาไทยนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะก็จะมีใบงานใบนี้นะคะก็จะเป็นสระไอไม้มลายและสระไอไม้ม้วนนะคะมีกรรไกรมีสีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะแล้วก็มีสมุดที่คุณครูเคยแจกให้เด็กๆไปนะคะแล้วก็จะเป็นพู่กันและกาวหรือถ้าใครไม่ใช่กาวขวดใหญ่แบบนี้จะเป็นกาวที่เป็นกาวแท่งที่ทาได้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมวันนี้กันเลยค่ะว่าให้ทำอะไรนะคะ อันดับแรกนะคะใบงานใบนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีสระไอทั้งสองตัวนะคะเอาสีขึ้นมาเลย อันดับต่อไปนะคะให้เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดตามรอยปะตรงนี้ทั้งสองวงเลยนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ ใช้กรรไกรตัดให้ตรงตามรอยปะเลยนะคะ เสร็จแล้วสระไอทั้งสองตัวนะคะต่อไปเอาสมุดขึ้นมาค่ะ เด็กๆจะใช้เป็นสมุดเล่มนี้หรือเป็นสมุดวาดภาพที่เด็กๆมีก็ได้นะคะใช้หน้าไหนก็ได้ที่ว่างนะคะเด็กๆก็เอาไปแปะลงในสมุดแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จสระไอ2ตัวแล้วนะคะอย่าลืมเวลาทำงานเสร็จทุกครั้งนะคะอย่าลืมเขียนชื่อด้านล่างบรรทัดสุดท้ายตรงนี้นะคะ นี่สมมติคุณครูแต้วเขียนชื่อคุณครูแต้วให้ดู แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อใครทำเสร็จแล้วถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปหน้านี้ส่งมาให้คุณครูแต้วดูทางไลน์นะคะ งานวันนี้นะคะก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างสระไอไม้มลายและสระไอไม้ม้วนง่ายๆแค่นี้เองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูแต้วก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ